ภาคต่อคุณแม่นางเอกดัง พิมพิมประภา โพสต์เดือดอีกครั้งลั่นปล่อยผ่านคนนินทา คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ปากของใคร โยงปมแม่แหกลูก กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนของวงการบันเทิง หลังจากที่เพจดังได้เปิดประเด็น คุณแม่นางเอกดังรายหนึ่งโพสต์แหกลูกสาวตัวเองกลางโซเชียล ขอให้โชว์ statement ที่อ้างว่าปลดหนี้ให้โดยระบุว่า statement มาโชว์หน่อยนะ ที่ให้สัมว่าช่วยปลดหนี้จนเหลือติดบัญชีไม่กี่บาทหนี้อะไร ตอนไหน ขอดูหน่อยถ้ากตัญญูขนาดนั้นต้องชื่นชม และจากนั้นยังโพสต์อีกว่า ฉันอโหสิกรรมให้ทุกอย่าง ทุกการกระทำกรรมใครกรรมมันชดใช้กันให้หมดชาตินี้ พอถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เราไม่เจอกัน มองกันไม่เห็นอีกเลย ก่อนที่จะมีการโพสต์ status ในทำนองตัดพ้ออยู่หลายครั้ง ก่อนที่จะพบว่าเป็นโพสต์ดังกล่าวเป็นของคุณแม่ พิมพิมประภา ซึ่งก่อนหน้านี้นางเอกดังเคยให้สัมภาษณ์ว่าช่วยที่บ้านใช้หนี้จนไม่มีเงินเหลือ ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมจนได้เชียร์ที่คำพรมาช่วยเหลือ หลังจากที่เป็นข่าวไปนั้นพิมพิมประภาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ภาพนกบินอยู่บนท้องฟ้า พร้อมข้อความว่า Time Help เวลาจะช่วยเยียวยา อย่างไรก็ตามดูเหมือนจะไม่จบลงง่ายๆ เพราะล่าสุดคุณแม่ของพิมได้ออกมาโพสต์ภาพที่มีข้อความ คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ปากของใคร จะดีหรือไม่อยู่ที่ใครเป็นคนเล่า คนจะดีไม่ใช่เพราะคำสรรเสริญ คนจะเลวไม่ใช่เพราะคำนินทา ใครจะดีจะชั่วอยู่ที่กรรมทำมาคำนินทาไม่อาจทำให้คนดีเป็นคนไม่ดีไปได้ อย่าเก็บคำพูดของคนที่ไม่ได้รัก ไม่ได้หวังดีกับเรามาใส่ใจ ให้ความสำคัญกับคนที่เขารักและเห็นคุณค่าในตัวเราเท่านั้นพอ พร้อมกับระบุแคปชั่น ใครเขาจะด่าจะนินทาว่าร้ายเราอย่างไรเราปล่อยผ่าน เพราะคนเหล่านั้นเขาไม่ได้รู้จักเราดีพอ ทำหน้าที่ของเราต่อไปให้กาลเวลาทำหน้าที่ของมัน นอกจากนี้ทางข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ออกมาเล่าข้อมูลจากข่าววงในที่ไปสืบมาได้ว่า ตอนนี้ครอบครัวของพิมมีปัญหากัน แต่ไม่ชัวร์ว่าพ่อกับแม่เขาหย่ากันหรือยัง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ปีที่แล้วได้มีการโพสต์รูปครอบครัวที่มีแม่เป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นไม่มีแล้ว มีคนสังเกตว่าช่วงที่ครอบครัวพิมไปเที่ยวญี่ปุ่นกันจะมีแค่พ่อ ไม่มีแม่ไปด้วย มีคนออกมาเล่าว่าชีวิตแม่ลำบากมาตั้งแต่ช่วงโควิด แม่เป็นแม่ค้าที่พยายามจะขายของทุกอย่าง แม่ไปขนขนมไปขายตามตลาดนัด ซึ่งวงในเปรียบเทียบชีวิตพิมกับแม่ว่าเป็นแม่ดารามาขายของตามตลาดนัด ใช้ชีวิตลำบากในขณะที่ลูกนั่งกินโอมากาเสะลูกมีแฟนเป็นไฮโซแต่แม่ก็ยังเป็นแม่ค้าอยู่นะ และตั้งแต่พิมออกมาเปิดเผยว่าชีวิตตัวเองลำบากช่วยครอบครัวปลดหนี้ กลุ่มแฟนคลับที่ตาม Facebook ของแม่ได้บอกว่าจริงๆแม่เริ่มออกมาโพสต์อะไรแปลกๆ ตั้งแต่พิมเริ่มออกมาพูดเรื่องหนี้สินแล้ว แต่มาเริ่มหนักเมื่อช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมาอย่างไร คงต้องรอฟังจากปากของนางเอกสาว พิมพิมประภากันอีกครั้งหนึ่ง